สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะพี่น้องมื้อนี้สภาพมาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้มีอย่างหนึ่งค่ะพี่น้องอย่างเดียวคอรอเลยค่ะสภาพมาผัดมะระใส่ไข่ค่ะ สไตล์หนูสูตรหนูมาเบิ่งวิธีทำกันค่ะพี่น้องส่วนผสมก็จะมีมะระค่ะพี่น้องแล้วก็พริกขี้หนูซอยกระเทียมบุบเนาะค่ะแล้วก็ไข่สองฟองค่ะ ส่วนมะระเนาะคะพี่น้องผู้ใดอยากมันขมนะคะเอาไปหั่นจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องไปแช่น้ำเกลือทิ้งไว้สามสิบนาทีค่ะหรือว่าแช่น้ำเกลือทิ้งแล้วยังยามมันขมอยู่พี่น้องเอามาต้มออกอีกน้ำนึงค่ะพี่น้อง หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือเอามะระสิล่ะค่ะพี่น้องไปคั่นคั่นคั่นกับน้ำเกลือเนาะค่ะให้น้ำความขมออกค่ะเอามาผัดก็ได้คือกันเนาะค่ะแต่ของหนูนี่จะผัดจังซี่เลยเพราะว่าชอบกินขมๆค่ะพี่น้องนะคะก่อนจะลงมือทำก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อจากทั้ง YouTube แล้วก็แฟนเพจ ฝากเป็นกำลังใจให้นำนะคะกับช่องน้องใหม่ใหม่ทุกอย่างค่ะการเฮ็ดการทำแล้วก็ระบบช่องต่างๆก็ยังบ่ได้ฮู้ปานใดเนาะค่ะ ตอนแรกก็คิดว่าจะลงเอาแค่เก็บประสบการณ์ไว้ซื่อๆไว้เบิ่งซื่อๆนะคะพี่น้อง มามาค่ะทีนี้มาลงมือทำกันเลยค่ะ ส่วนน้ำมันอยู่ในนี้นะคะพี่น้องหนูใส่ไปสองช้อนโต๊ะนะคะสำหรับผู้ใดย่านอ้วนย่านบ่มักน้ำมันเยอะก็แล้วแต่เฮานะคะสิบ่ใส่เลยก็ได้เพราะกระทะนี้มันบ่บ่ติดแต่มันก็สิบ่แซ่บค่ะ นี่ค่ะเจียวกระเทียมให้เหลืองหอมเลยค่ะ ส่วนวิธีทำของหนูนะคะที่เฮ็ดหยังเกี่ยวกับผัดไข่นะคะพี่น้องหนูจะผัดไข่ก่อนนะคะเพราะว่า บางคนเพิ่นก็จะผัดพวกผักพวกหยังให้สุกแล้วเขาตอกไข่ลงไปค่ะแต่หนูเฮ็ดบ่เป็นหนูเฮ็ดแล้วยามใดมันคาวค่ะพี่น้องหนูก็เลยต้องผัดไข่ให้สุกก่อนค่อยใส่ผักอื่นๆค่ะ นี่ค่ะพยายามยี้ไข่อย่าให้มันแหลกแห้งนะคะพี่น้องมันสิบ่แซ่บ นี่ค่ะพอไข่เริ่มสุกค่ะพี่น้องตักขึ้นไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าเฮาสิผัดมะระผัดมะระนี่เฮาสิผัดนานแน่ค่ะพี่น้องเฮาก็เลยต้องตักไข่ขึ้นไว้ก่อน เอาละค่ะเดี๋ยวเฮาเอามะระลงเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเราผัดไข่ไปพร้อมมะระเลยอะกว่ามะระจะสุกไข่ก็จะแข็งบ่แซ่บบ่น่ากินเนาะค่ะพี่น้องหนูแนะนำว่าให้ตักไข่ขึ้นแล้วก็ผัดมะระให้มันสุกหรือว่าพี่น้องต้มมะระก่อนค่ะก็บ่ต้องเอาไข่ขึ้นค่ะก็ผัดไปในกันเลยเพราะว่ามันมะระสุกแล้วเนาะค่ะ ของหนูนี่มะระมะระดิบๆเลยค่ะบ่ทันได้ผ่านการต้มกันอิหยังเลยค่ะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตผัดไปเรื่อยๆจนกว่าจะสุกจ้า เอาละค่ะพี่น้องพอผัดมะระเริ่มสุกนะคะสังเกตเบิ่งว่าเดี๋ยวหนูขออนุญาตขยับกล่องนะคะ สังเกตเบิ่งว่ามะระจากเขียวสดๆก็จะไปเป็นเขียวขุ่นๆนะคะนี่ก็เริ่มสุกค่ะพี่น้องสมัครสุกมากสุกหน่อยก็แล้วแต่เลยเนาะค่ะ เอาก็ใส่ไข่ลงไปค่ะ ค่ะแล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสยี่ห้อใดก็ได้แต่แต่พี่น้องมักเนาะค่ะ หนูใส่มื้อนี้หนูใส่รสดีค่ะพี่น้องแล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาว แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลค่ะเผื่อตัดความขม ผู้ใดบ่มักหวานหลายก็อย่าใส่หลายคือหนูเด้อค่ะ ก็อย่าใส่หลายแบบนี้ค่ะพี่น้องมันสิหวานไป เอาละค่ะ ถ้าบ่แม่นมืออาชีพก็ต้องชิมแหน่หน่อยหนึ่งค่ะพี่น้อง เติม ซีอิ๊วขาวอีกหน่อยหนึ่งจ้ะ เอาละพอสนิทค่ะมีเค็มมีหวานปลาแหลมละปิดท้ายด้วยพริกค่ะพี่น้องใส่ลงไปเลยค่ะ เอาละจ้าแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะมะระผัดไข่หนูมาจัดใส่จานให้เบิ่งค่ะพี่น้อง แล้วละจ้าพี่น้องมะระผัดไข่ค่ะกำลังหอนๆข้วนห้วนห้วนนี่ค่ะพี่น้องหนูสิให้เบิ่งนี่ค่ะง่ายๆแซ่บๆนะคะพี่น้องหนูก็บอกไปแต่แต่ต้นคลิปแล้วเนาะค่ะสำหรับผู้ใดที่บ่มักความขมของมะระเนาะค่ะก็เอาไปคั้นน้ำเกลือหรือว่าแช่น้ำเกลือไว้สามสิบนาทีแล้วมาต้มอีกออกอีกน้ำนึงก็ได้ค่ะพี่น้องแต่สำหรับหนูมักขมๆนี่ค่ะกำลังชิมเมื่อกี้ขมกำลังพอดีบ่ได้ขมจนกินบ่ได้ค่ะกำลังแซ่บค่ะเนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะเราก็ใส่ไข่ใส่บักพริกลงไปค่ะตัดความขมแน่ก็ด้วยบักพริกใส่น้ำตาลค่ะพี่น้อง นี่ค่ะกินกับข้าวสวยหอนๆแซ่บๆค่ะ นี่ค่ะ เป็นเมนูง่ายๆเนาะค่ะเมนูเพื่อสุขภาพสำหรับคนที่มักกินขมเนาะค่ะเฮ็ดแบบนี้ก็แซ่บค่ะพี่น้องมะระค่ะนี่แหละจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆที่มีให้กันเสมอเด้อค่ะพี่น้อง ทางเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเขามาเว้านัวหัวม่วนเขามากินข้าวร่วมผ้าในกันค่ะบ้านหลังนี้ก็คือเก่าค่ะเป็นคนกันเองง่ายๆเนาะค่ะพี่น้องตอนนี้ซื้อซองก็ ก็มีเพิ่มอีหยังขึ้นมานิดนึงเนาะค่ะพี่น้องเพิ่มโดนแล้วล่ะค่ะหนูก็บ่ได้แจ้งข่าวบอกกล่าวพี่น้องนะคะก็ก็บ่มีหยังก็ใส่ชื่อจริงหนูเข้าไปอีกหน่อยนึงค่ะพี่น้องก็แค่นั้นเนาะค่ะใครอยากรู้ว่าชื่อหนูชื่อจังใดก็เบิ่งในชื่อช่องก็ได้ค่ะเอิ้นตามนั้นก็ได้ค่ะเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะที่นี้มาจ้ะเมื่อกี้เขาในกันค่ะมะระผัดไข่ค่ะ